3 สาเหตุคนเลี้ยงไก่มือใหม่พลาดมากที่สุด จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ ถ้าเกิดดูจบแล้ว คุณก็จะสามารถที่จะเพาะขยายฟาร์มไก่ได้อย่างรวดเร็วภายใน 1 ปี ไปดูกันครับ
1. จำนวนพ่อแม่พันธุ์ที่เหมาะสมต้องเป็น1:1 ถึง 1:7 นะครับ มันจะเพลินเลยนะครับ สนุกเลยนะครับตัวผู้ แต่ถ้าตัวผู้2ตัวต้องต่อตัวเมียขั้นต่ำนะครับ 10 ถึง 15 ตัว มันถึงจะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับ คือเจอสาวๆนี่ก็คือเลือกใครเลือกมันได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าตัวเมียเนี่ย15 ตัวตัวผู้ 13 ตัวเนี่ยมันจิ้นกันไม่ได้นะครับผมพอดีมันกำลังจะขึ้นสวรรค์อยู่แล้วเนี่ยครับตัวผู้ตัวหนึ่งมาเตะนะครับผมเตะเนี่ยสาวตกสวรรค์เลยนะครับลงเกิดอาการกระตุกนะครับไข่ก็เลยจะบิดเบี้ยวแถมมันเป็นไข่ไม่มีเชื้อเวลาเอาไปฟักหรือเอาไปขยายพันธุ์พวกนี้มันก็จะไม่ได้ผล มือใหม่ได้หลายคนอาจไม่รู้บางทีนะครับตัวผู้กับตัวเมียนี่พอๆกันเลยนะครับแบบนี้ไม่ไหวนะครับผมตัวเมียนี่รับไม่ได้นะครับผม <laughs> มันโดนตลอดเนี่ย นะครับโดนตลอดแต่โดนไม่เสร็จด้วยนะไอ้ที่ตัวซวยอ่ะคือมันไม่เสร็จมันไม่สมบูรณ์นะครับผมว่าตัวผู้มันแย่งกันเยอะนะครับผมอันนี้สงสารตัวเมียด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าจะ เลี้ยงเท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่นะครับอัตราส่วนต้องเหมาะสม 2. ปล่อยให้แม่ไก่ไข่เองนะครับไข่เองแล้วกกเองปัญหาใหญ่ที่สุดตรงนี้ก็คืออะไรรู้ไหมครับผม บางทีรังหนึ่งแม่ไก่4ตัวเลย นะครับปัญหานี้ทำให้1ไข่แตกนะครับไข่มันแตกเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไข่ของมันมันก็จะจิกนะครับจิกพอมันแตกเนี่ยไข่มันก็จะเลอะเทอะแล้วก็ทำให้ไข่ฟองอื่นเนี่ยติดเชื้อนะครับปัญหานี้วิธีแก้มีอยู่วิธีเดียวนะครับสำหรับคนที่ทำฟาร์มไก่ก็คือการใช้
ตู้ฟักไข่ต้นกล้าฟาร์มแบบไม่ต้องกลับไข่เลย นี่เป็นตู้ฟักไข่ขนาด 50 ฟองนะครับ แบบนี้ไม่ต้องกลับไข่เลย
ตู้ฟักไข่ วิธีอื่นใช้ไม่ได้ผลนะครับไม่มีทางนะครับเพราะว่าไก่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันขึ้นไข่ที่รังเนี้ยตัวอื่นมันน่าจะเป็นฮอร์โมนนะครับมันจะดึงดูดทำให้ไก่ตัวอื่นก็มาไข่ที่เดียวกัน นะครับทั้งกกซ้อนกันทีเดียวเลยเนี่ย2ตัว3ตัวทำให้อุณหภูมิมันร้อนสูงนะครับเชื้อมันตายขาดออกซิเจนหายใจด้วยใจขาดตาย จิกไข่อีกเหยียบไข่เละเทะนะครับผมปัญหานี้แก้ไม่ได้นะครับมีทางเดียวก็คือต้องใช้ตู้ฟักไข่
ฟักดีฟักง่ายอีกแล้วนะครับ ตู้ฟักไข่ต้นกล้าฟาร์มแบบไม่ต้องกลับไข่เลย นี่เป็นตู้ฟักไข่ขนาด 50 ฟองนะครับ แบบนี้ไม่ต้องกลับไข่เลย
3. ปล่อยให้แม่ไก่เลี้ยงลูกเองจริงๆมันน่าจะดีนะที่แม่ไก่มาเลี้ยงแต่จริงๆมันมีภัยร้ายแรงมากเลยนะครับมีอยู่5ข้อย่อยนะครับอย่างข้อ1เนี่ยแม่ไก่ไม่ได้ดูแลลูก ไก่ได้ดีทุกตัวนะครับบางตัวไม่สนใจลูกหรือไม่กกลูกเลยนะครับตอนกลางคืนแม่ไก่ขึ้นไปนอนบนที่สูงปล่อยให้ลูกไก่นอนอยู่ที่พื้นแล้วลูกไก่มันก็ป่วยเพราะว่าหนาวนะครับโดนยุงกัด ประมาณสัก 10-15 วันมันก็ตายหมด ข้อที่2ก็คือดูแลลูกดี แต่ว่าคราวนี้แม่ไก่ชอบทะเลาะกับไก่ตัวอื่นนะครับ พอทะเลาะหรือต่อสู้กันเนี่ยแม่ไก่หรือไก่ตัวอื่นเนี่ยก็เหยียบลูกเจี๊ยบตายก็ตายหมดเหมือนกัน ข้อที่3นะครับลูกไก่ติดเชื้อตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเชื้อเนี่ยมีทั้งพยาธินะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบอะไรต่างๆนานาเนี่ยทำให้ลูกไก่เนี่ย ทยอยตายกันไปหมดนะครับ 4 ลูกไก่เนี่ยเวลามันออกไปหากินเนี่ยอย่างเจี๊ยบๆเนี่ยมันจะอยู่กับแม่มันอยู่ แต่ก็มันเริ่มโตขึ้นมาสักอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์เนี่ยมันก็เริ่มออกจะหากินไกลตัวแม่ไปด้วยนะครับ อันนี้จะเจอเกี่ยวกับพวกไก่ตัวอื่นนะครับ ไก่ตัวอื่นจิกเตะเอา เพราะว่ามันคิดว่าไปแย่งอาหาร ของเขานะครับ ผมทำให้ลูกไก่ตายหมดอีกนะครับ ข้อที่5นะครับก็คือเรื่องของสภาพอากาศหนาวจัดหรือว่าฝนตกหนักเนี่ยตอนกลางวันกลางคืนน่ะแม่ไก่มันก็จะกกอยู่ใช่ไหมแต่ตอนกลางวันน่ะบางทีมันไม่กกนะมันไม่กกบางทีมันกกไม่หมด เจออากาศหนาวเย็นหรือฝนตกบ่อยๆเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยก็ค่อยๆซึมเศร้าป่วยแล้วก็ตายไปทั้งหมดเลยนี่แหละครับที่3สาเหตุใหญ่ๆเลยที่คนที่เลี้ยงไก่มือใหม่เนี่ยไม่รู้นะครับผมแล้วก็มันก็ไม่ค่อยมีข้อมูลมากเท่าไหร่ก็เลยทำให้การเลี้ยงไก่เนี่ยของมือใหม่ไม่ประสบความสำเร็จครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เล็กต้นกล้าฟาร์มผมก็จะให้คำแนะนำนะครับการทำเกษตรยังไงไม่ให้ขาดทุนผมจะย้ำข้อนี้นะครับว่าผมจะใช้เหตุผลนะครับเราจะไม่ดูข้อมูลหยาบๆแล้วเราจะเอามาพูด อย่าลืมกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับและผมมีสินค้าไว้จำหน่ายนะครับถ้าเกิดต้องการจะสนับสนุนก็จะมีตู้ฟักไข่นะครับตู้ไฟขนาด50ฟอง80ฟอง150ฟองยาฆ่ามดแบบตายยกรังเลยนะครับถ้าเกิดสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับผมแล้วผมก็จะให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาในการบริหารจัดการเกษตรของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ